โชเซ่ มูรินโญ่ฝันร้ายของอาร์เซนอล ในบรรดาสโมสรที่มูรินโญ่เคยนำทีมลงดวลด้วยตลอดอาชีพการคุมทีมของเขานั้น อาร์เซนอลถือเป็นทีมที่ถูกโฉลกด้วยมากที่สุด เพราะเจ้าตัวสามารถเก็บชัยชนะได้ถึง 12 นัด จากทั้งหมด 22 นัดที่ได้ดวลกับอาร์เซนอล แถมยังแพ้แค่ 2 หนเท่านั้นอีกด้วย โดยในนัดล่าสุดที่เจอกับไอ้ปืนใหญ่นั้น มูรินโญ่ก็วางแท็กติกได้อย่างยอดเยี่ยม จนช่วยให้สเปอร์เปิดบ้านเอาชนะอาร์เซนอล 2-0 ในเกมลีกเมื่อวันอาทิตย์ที่ 6 ธันวาคมที่ผ่านมา พร้อมกับทำให้ทีมของเขากลับไปเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนอีกครั้ง และยังมีลุ้นแชมป์ลีกต่อไปด้วย ทั้งนี้มูรินโญ่มีเกร็ดผลงานหลายด้านที่น่าสนใจในการเจอกับอาร์เซนอลมากกว่าแค่เพียงการชนะเยอะและแพ้น้อย ซึ่งวันนี้เราจะมายกตัวอย่างบางประเด็นกัน เกมรับเหนียวแน่น ด้วยความที่มูรินโญ่ขึ้นชื่อเรื่องที่มักจะวางแท็กติกให้ทีมเล่นเกมรับได้ดี จนทำให้บรรดาคู่แข่งเจาะตะข่ายทีมเขาได้ยากมากๆ และอาร์เซนอลก็คือหนึ่งในทีมที่เจอปัญหาอยู่เสมอเวลาเจอกับทีมของมูรินโญ่ เพราะกุนซือชาวโปรตุเกสเสียประตูให้อาร์เซนอลเพียง 15 ลูกเท่านั้น และในบรรดาทีมที่มูรินโญ่เคยดวลด้วยอย่างต่ำ 20 นัดนั้น อาร์เซนอลคือทีมที่มูรินโญ่เสียประตูให้น้อยที่สุดเท่ากับนิวคาสเซิล มูรินโญ่ยังสามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง 10 นัดในการดวลกับอาร์เซนอลด้วย แถมมีช่วงหนึ่งที่ทีมของเขาไม่เสียประตูให้กับอาร์เซนอลมากถึง 5 เกมอีกต่างหาก นั่นคือระหว่างเดือนตุลาคมปี 2013 ถึงเมษายนปี 2015 ซึ่งในจำนวนนั้นก็แบ่งเป็นการชนะ 3 เสมอ 2 ยิงกระจาย 35 ลูกคือจำนวนประตูโดยรวม ที่มูรินโญ่ทำได้ในการดวลกับอาร์เซนอล ซึ่งในบรรดาทีมที่เขาเคยปะทะด้วยอย่างต่ำ 20 เกมนั้น มีเพียง 2 ทีมที่เสียประตูให้กับมูรินโญ่มากกว่าอาร์เซนอลนั่นก็คือ บาร์เซโลนาที่โดนลูกทีมของมูรินโญ่ยิงใส่ 38 ลูก กับสเปอร์ 36 ลูก โดยนอกจากอาร์เซนอลแล้วนั้น ก็ยังมีเอเวอร์ตันอีกหนึ่งทีม ที่เสียประตูให้กับลูกทีมของมูรินโญ่ 35 ลูก จากการดวลกันอย่างน้อย 20 เกม ทั้งนี้ผลการแข่งขันจากเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาทำให้ลูกทีมของมูรินโญ่ทำประตูใส่อาร์เซนอลได้ถึง 5 เกมติดต่อกันแล้ว แถมในแต่ละนัด ลูกทีมของมูรินโญ่ยังยิงได้อย่างน้อย 2 ลูกทุกเกม ส่งผลให้ผลการแข่งขันในช่วง 5 นัด ที่แบ่งเป็นการชนะ 4 เกมกับเสมอ 1 หน นอกจากนี้มันยังมีเกมหนึ่งที่ทีมของมูรินโญ่เคยยิงใส่อาร์เซนอลได้ถึง 6 ลูกในเกมเดียว นั่นก็คือเกมพรีเมียร์ลีกเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2014 ที่เจ้าของฉายา The Special One นำเชลซีเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์ไล่ถล่มอาร์เซนอล 6-0 โดยวันนั้นออสการ์ทำคนเดียว 2 ลูก และอีก 4 ลูกเป็นผลงานของซามูเอล เอโต้ เอเดน อาซา และอันเดร เชเล่ แกร่งเสมอยามเล่นในบ้าน ในวงการลูกหนังนั้นเป็นเรื่องธรรมดาที่ทีมเหย้ามักจะถูกมองว่ามีโอกาสได้ผลการแข่งขันที่ดี เพราะเมื่อเวลาได้ลงเล่นในบ้านตัวเองก็จะได้เปรียบหลายอย่าง อาทิเช่นการคุ้นเคยกับสภาพพื้นสนามมากกว่าทีมเยือน หรือการไม่ต้องเสียเวลาในการเดินทางที่อาจจะทำให้เหนื่อยเกินไป ตลอดอาชีพการคุมทีมของมูรินโญ่นั้น ทีมของเขาเคยเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลทั้งหมด 12 ครั้งและยังไม่แพ้เลย แบ่งเป็นการชนะ 8 เกมและเสมอ 4 เกม แถมมีเพียงเกมเดียวเท่านั้นที่ทีมของมูรินโญ่ทำประตูใส่อาร์เซนอลไม่ได้ทั้งที่เล่นในบ้าน ซึ่งนั่นก็ต้องย้อนกลับไปถึงเกมที่เชลซีของเขาทำได้เพียงเจ๊าจืดกับอาร์เซนอล 0-0 เมื่อวันที่ 20 เมษายน ปี 2005 นั่นเอง